Meeting ครับ Home Sale Center อันนี้ก็เป็นวิธีการครับจริงๆลึกๆแล้วอาจจะมีมากกว่านี้นะครับอาจจะมีการไปประชุมดูงานที่เมืองทองนะครับ เช่นมีงานรับเพชรงานอะไรเงี้ยให้เกิดเปิดโลกกว้างมากขึ้นเป้าหมายก็อาจจะพาผู้คนไปดูนะครับตัวเราเองเราก็ไปชาร์จแบตนะครับมีการขายส่วนตัวสปอนเซอร์นะครับถ้าเรามีการสปอนเซอร์บ่อยๆมันก็ทำให้เป้าหมายเราถึงที่หมายได้เร็วนะครับ มีการพัฒนาปรับปรุงเช่น บางทีเรา อยากชอบเปลี่ยนแปลงควบคุมคนอื่นเปลี่ยนแปลงคนอื่นแต่บางครั้งมันก็ทำให้รู้สึกโอ้โหทำไม มันก็กลับมาเศร้าใจอันนี้สำคัญเราไม่สามารถควบคุมใครได้เลยเราคุมตัวเราเองถูกไหมครับอาจจะต้องมีการพัฒนาตนเองมากขึ้นกว่านี้นะครับทำไมเขาไม่เห็นธุรกิจแล้วอาจจะเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ถามว่าความสำเร็จก็จะสามารถสร้างจากตัวเราเอง เราจะเป็นคนดึงดูดผู้คนเองนะครับอันนี้ก็คือเป้าหมายนะครับ ระยะสุดท้ายก็พูดระยะสุดท้ายระยะที่3นะครับก็คือระยะยาวทุกคนนะครับผมว่าถ้าเดินในเส้นทางแอมเวย์อยากเป็นเพชรไหมครับ
Yeah.
ถ้าวันนี้เราคิดว่าเราเป็นเพชรไหมครับ
เป็น
เป็น
เป็นแน่นอน
แน่นอนนะครับถามว่าวันนี้เราลงทุนมาขนาดนี้แล้วอ่ะเราอยู่ถ้าเราไม่ได้เลยแล้วก็คือศูนย์ไปเลย ศูนย์ไปเลยแอมเวย์ไม่มีรางวัลให้เราว่าโอ้โห คุณทำแอมเวย์อยู่นานมากเลยเอาเข็มอยู่นานไปเนี่ย นะครับไม่มีนะครับแอมเวย์จะไม่ให้อะไรคุณเลยนะครับถ้าคุณไม่สำเร็จนะครับอันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้ที่สำคัญว่าเราต้องตั้งเป้าหมายก็คือในการช่วยเหลือผู้คนมากขึ้นนะครับอาจจะแบ่งปันวิธีการสินค้านะครับช่วยเหลือ คือวันนี้ผมไม่ได้เอาทรัพย์สินมาเป็นยิ่งใหญ่กว่า ใจคนอื่นนะครับผมก็ต้องเอาผู้คนมาเป็นหลัก แต่บางครั้งเราก็ต้องเอาทรัพย์สินไปโชว์เพื่อที่ก็จะได้รู้ว่าเราก็มีมันอย่างเงี้ยฮะผมเขาพูดเลยผมบอกว่าจนก็ย่ำยีมีอิจฉานี่สำคัญมาก ก็วิ่งสำคัญอันนี้ก็คือหมายความว่าเราต้องช่วยให้ คน ครบ6คนเราก็จะเป็นเพชร20สายก็เป็นมงกุฎทูตนะครับอันนี้สำคัญมากเลยแต่ถามว่าจะถึง เป้าหมายเราสูงขึ้นกว่านี้เราก็ต้องเหนื่อยมากกว่านี้แน่นอนครับธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจ เขาเรียกว่า1มันใช้พันธสัญญานะครับมันต้องมีพันธสัญญาในการที่จะไปถึงเป้าหมายกับแอมเวย์เพราะแอมเวย์เนี่ยเขามีพันธสัญญาคือเขาไปที่ไหนเขาจะไม่ ออกได้เร็วนะออกจากประเทศนี้เร็วไม่ใช่นะไปดูประวัติย้อนหลังไปเนี่ยบริษัทเนี่ยมีพันธสัญญากับแต่ละประเทศแล้วก็มีทีมกฎหมายที่คุยกับ แต่ละประเทศนั้นๆนะครับมีการสร้าง มีเงินมหาศาลในการสร้างคลังสร้างโรงงานโอ้โหมากมายดูเด็ดตอนนี้เรากำลังต้อนรับคลังปี55เห็นไหมครับนี่คือเป้าหมายของแอมเวย์ไง เป็นบริษัทที่ วันนี้เราก็ไปโรงงานมานะเราไปดูโอ้โหเขาเจริญเติบโตมากเลยเครื่องจักรใหม่นี่ใหม่แต่เรามากลับกันถ้าเราไปหลงประเด็นเนี่ยเฮ้ยเราก็แอมเวย์ก็เดี๋ยวเราก็มีคลังใหญ่มากเลย คือเราไปหลงประเด็นกับตรงนั้นไม่ได้ไง เราต้องเอาตัวเราอะโหเขาใหญ่แล้วก็ใหญ่นะเว้ยเรามีตั้ง 50-60 สาขาเราตัวแทนนะเนี่ยตัวจริงไม่ใช่ตัวแทนประกันยังเป็นตัวแทนใช่ป่ะแต่นี่แอมเวย์เป็นตัวจริงเราต้องภูมิใจในธุรกิจของเราเป้าหมายเราจะถึงมากเลย แต่ถ้าเราไม่ภูมิใจในธุรกิจเรานะโหยเล็กว่าเอ้ยดูไปทำงานบริษัทดีกว่าเขาบอกว่าถ้าเราไม่มีฝันให้ตัวเองเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนอื่นสร้างฝันให้เราจ้างเรามาสร้างฝันให้เขา อันนี้หมอวัฒนาพูด <laughs> ถ้าเราไม่สร้างฝันให้ตนเองเดี๋ยวจะมีคนอื่นจ้างคุณให้สานฝันให้เขา นี่เรื่องจริงเลยนะครับนี่เป้าหมายระยะยาวเราสำคัญมากนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปถึงนะครับเราเป็นเพชรนี่รายได้ 200,000 นี่จินตนาการนะ โอ้โห JK เดือนละ 200,000 มันรู้สึกว่ามีเงิน 200,000 ทุกเดือนน่ะกระแสเงินสดอ่ะไม่จำเป็นต้องมี10 ล้าน20 ล้านแต่เรามี 200,000 ทุกเดือน เนี่ยต้องจินตนาการตามเนี่ยครับแต่ถ้ามีเป็นไงขายที่ตูมเดียว 400-500 ล้านถ้าใช้ไม่เป็นก็สามล้อถูกหวย ตัวอย่างนี้เห็นมากมายผมเห็นผมเชื่อว่าเรามีความคิดไงมีวิธีคิดใหม่เงี้ยเราจะรู้ว่า เราสามารถเป็นเศรษฐีโดยที่แบบมั่นคงตลอดไปเพราะพลังเครือข่ายไง มีเงินมากก็เครียดอีกนะอย่าลืม <laughs> คนแถวบ้านผมมีคือมีเงินเยอะเครียดมากแต่เราไม่จำเป็นต้องมีเยอะแต่เรามีเป้าหมาย เราเป็นเพชรเดือนหนึ่งเท่านี้เราก็สามารถสำเร็จได้นะครับเดินลึกไปนะครับเคล็ดลับความสำเร็จอันนี้คือจริงๆผมไม่ได้คิดเองนะผมว่าจากหนังสือเก่าๆผมก็เห็นมันสวยดีก็เลยเอาเป็นวลีที่มาสร้างนะครับคุณต้องการอะไรนะครับวางแผนสำหรับสิ่งนั้น นะครับและดำเนินการให้ได้สิ่งนั้น ผมก็คือคิดแล้วก็วางแผนเป้าหมายแล้วก็การกระทำนะครับด้วยทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีอยู่ เช่นคุณมีอะไรนะวันนี้คุณภูมิใจเลยเอ้ยขอบคุณนะถ้าอย่างตัวผมเองย้อนไปเมื่อ8 ปีแล้วผมก็ขำเลยผมมาถึงตรงนี้ได้ <laughs> โดยที่แบบขำอ่ะ คือกำไรแล้วตอนนี้คือรู้สึกว่าตัวเองก็คุ้มแล้วไม่ต้องเป็นเพชรเลยแต่รู้สึกตัวเองคุ้มแล้วยังยืมตังค์ upline มาสมัยก่อน50 บาท <laughs> มาเกาะลูกกงแล้วมีกระเทียม10 เม็ดไหมคือความรู้สึกตอนนั้นกับตอนเนี้ยต้องภูมิใจว่า8 ปีเรามาถึงตรงนี้ได้ไงแบบโดยที่ถึงเราไม่มีมากมายแต่เรารู้สึกว่า มันโอเคไงนะครับก็คือด้วยทุกสิ่งอย่างด้วยธรรมดาและง่ายๆแล้วก็เดินตามต่อไป เป็นวงกลไซเคิลเดี๋ยวอีกปีหน้าผมอาจจะขับรถเบนซ์ก็ได้เป็นเพชรพอดีสายครบ อย่างเงี้ย คือมันปุ้งไงคือพลังมันเหมือนจุดพลุอ่ะมันค่อยๆหล่อหลอมพอมันกระจายมันเหมือน MC กำลังสองอ่ะเหมือนที่ทฤษฎีของไอน์สไตน์ มันจะเป็นเพลิดปรมาณูปุ๊บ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 แล้วกระแสความตื่นเต้นเนี่ยมันจะปุ๊บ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 เพราะแอมเวย์ตอนนี้คนไม่ทำตามกระแสแล้วทุกคนนะเศรษฐกิจน้ำมันแพง ค่ารถเนี่ยยาฮูปลดพนักงาน 20,000 คนโซนี่อีก 10,000 คน แล้วก็ การเมืองก็เป็นสภาพอย่างเงี้ยของก็ขึ้นสูงอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้แล้วเดี๋ยวอีก3 ปีเนี่ย AEC จะเข้ามา กลายเป็นว่าเราไม่ได้แข่งกับตัวเราแล้วไงมันต้องไปแข่งกับพวกพม่าพวกจีนพวกไต้หวันมาเลที่มันมีความรู้มากกว่าเราพูดสามภาษาแต่เราเป็นไงฮะ ยูอะไรนะ what ใจกล้าเหรออะไรเงี้ยมันกลายเป็นแบบภาษาเรายังต้อยติ่งมากเลย แต่เราต้องไปแข่งกับคนเหล่านั้นอ่ะคือกลายเป็นว่าภาษาเขามีมากเขาได้เปรียบโอกาสทางภาษานะครับเด็กรุ่นใหม่เราก็ต้องมีภาษาที่ดีจะสู้เขาได้เพราะอีก3 ปีเนี่ยคุณจะเจอแน่ในนับถอยหลังเลย เนี่ยกลายเป็นว่าแต่ถ้าเราเป็นแอมเวย์เรารู้สึกดีป่ะอย่างน้อยมีตลาดยาสีฟันเพิ่มขึ้น <laughs> เราต้องพัฒนาให้มากขึ้น เพื่อที่จะให้ต่างชาติมันไว้วางใจเราอย่างเงี้ยครับเนี่ย มันทำให้ว่า เคล็ดลับความสำเร็จของเราอ่ะมันทำได้ตลอดนะครับเราอยู่ในโอกาสของแอมเวย์นะครับเป็นโอกาสที่ดีนี่คือรางวัลความสำเร็จยังไม่มีหรอกแต่จินตนาการ ถ้าเราไม่จินตนาการเนี่ย มันก็จะไม่ทำให้เราอยากมีไง นะครับผมก็ฝันอยากมีรถเบนซ์อยากมีบ้าน มีเงินเยอะๆมีสระว่ายน้ำมีเบนซ์2 คันเลยนะครับหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวนี้มีบ้านแล้วใน Facebook ผมจะเพ้อเจ้ออยู่ <laughs> ผมจะเพ้อเจ้อใน Facebook ผมอยากให้เขาคิดว่าเขาก็มีได้ไงฮะ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบไปไง ทุกข์เกิดเลย ความทุกข์เกิดแล้วเปรียบเทียบโอ้โหเขาก็เพชรเขาคงมงกุฎทูตเขาโอ้โหไม่รัฐวัฒน์ คิดไปคิดมาลืมความฝันตัวเอง <laughs> ลืมทำสำเร็จกลายเป็นต้องมานั่ง เปิดแผลให้เขาดู <laughs> แล้วเราก็ตายไปอย่างที่อัพไลน์บอกนะครับดังนั้นต้องมีพลังครับจุดพลังในตัวคุณนะครับยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับก็เชื่อว่าคุณทำได้นะครับอันนี้ก็คือรางวัลของทุกคนนะครับที่สามารถไปถึงที่ตรงนี้ได้นะครับอยู่ที่การกระทำแล้วก็อยู่ที่ทัศนคติความเชื่อ นะครับแล้วก็มีพันธสัญญาต่อธุรกิจแล้วก็ 3S 1M นะครับครับโอเคครับขอคืนเวลาให้4ครับ
สุดยอดไหมครับปรบมือให้คุณชยกรดังๆ